ความรัก
เออ
ไอ้ถ่วงเวลาถ่วงเวลา
สองสาม
สาม สี่
ยอมแพ้
อ่ะ
ไม่ โอ้ไม่นึกว่าชาลอตจะตอบว่าอิงฟ้า
ไม่เอามีคนเดียวก็พอแล้ว จะมีทำไมเยอะแยะโดนแย่ง
หนึ่งสองสามแจ็คกะ
เนาะ
แจ็คกะลีนแฟนไลท์ไฮทัชมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลัง
ลีนแฟนไลน์ไฮทัสมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีพร้อมพร้อมกันปิ๊งหนึ่งปิ๊งสองปิ๊งสามปิ๊งปิ๊งโบดโบ
พร้อมกันไปปิ๊งหนึ่งปิ๊งสองปิ๊งสามปิ๊งปิ๊งเออ
ลิน
ด
ไปต่อไปต่อ
พี่บี
เยปอ
พี่เต๋า
พีเตอร์พีอา
เยเต้
อ๋อฮอปเหรอ
เพราะเรื่องนี้บางทีมันเขินกันจริงก็มีอย่าง
แล้วก็ฮอปคู่อื่น
อ๋อ
เงี้ยเออเล่นกันแล้วเขินกันเองแล้วเราก็เออถ้ามันไม่ได้ชอบกันมันจะเขินกันทำไมวะอย่างเงี้ยเออมันก็มีมันก็มี
ก็เหมือนกันแล้วแล้ว
แล้วคู่คู่อื่นอ่ะไม่ชอบกันมันจะเขินกัน
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
นะ
ทำไมวะแล้วคู่เรา
แล้วคุณเนี่ยเออ
คู่เราเขินกันไหมวะเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวชาลอตทุบทุบแรงมาก
คู่เรายังเขินไหมเอาจริงๆน้องชาลอตกับพี่อิงฟ้าเนี่ยเล่นเจอกันมาหลายเรื่องแล้วยังเขินกันอยู่ไหม
จริง เขินนะ
ไม่
เอาจร
เอาจิริงๆอย่าทำเป็นปากแข็งเออหรอ
งๆ เอออะเต็มสิบเขินพี่ฟ้าเท่าไหร่ตอนเนี้ย
หนูโดนถามคนเดียวอีกแล้วถามพี่ฟ้าก่อน
อ่ะพี่ฟ้า
พี่
เลย
เขินไหม
ฟ้าเขินน้องชาลอตไหมเต็มสิบให้กี่คะแนนความเขิน
ถ้าเป็นความเป็นเล่นแล้วเป็นอิงฟ้าชาลอตไม่ได้เขินแต่พออินเป็น
อืม
character แบบเป็นพลุเป็นเลมันจะเขิน
อืม
อ๋อเหรอแล้วมี
นี
ใช่
อะไรให้เขินอ่ะเขาน่า
่
เพราะเพราะในเรื่องมันก็จะมีแบบ
รักเหรอในเรื่อง เจเล
เหมือนเหมือนในเรื่องเราก็ไม่ได้ไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อน
อ่
นี
แล้วเราจะจีบ
่
า
เขาหรือเราจะดูว่าเขาชอบเรา
เออ
ไม่ชอบเรามันจะเข้าหายังไงดีนะพอเราไปคิดในมุมมองของพลุแล้ว
อ่า
ค่ะ
เข้าซีนอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเขิน
นี่ชาลอตไม่ทราบว่าคุณอมยิ้มอะไรคะ
ค่ะยิ้มยิ้มนี่นี่
อมยิ้มอะไรคะ
คิดคำตอบอยู่
ฉัน ไม่นี่ฉันยิ้มอยู่เหรอนี่
ใช่เธอยิ้มอยู่เธอยิ้มอะไรอยู่
อ๋อหนูก็ก็เขินนั่นแหละค่ะเห็นเขาก็เขินในบทนอกบทก็ก็เขินหมดยิ่งถ้าเขาเป็นอิงฟ้าเวอร์ชั่นที่แบบ
อืม
ชอบชอบแซวชอบ
เออ
เตาะแพรวๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเขินบ้างแหละเนาะเออ
ต่อเออ เราแพ้ทางเหรอแพ้ทางอิงฟ้าฉันแพ้ทางอย่างเธอ
แพ้อีกแล้วเมื่อเช้าก็ถามว่าแพ้ไหม รอบเย็นก็แพ้ไหม
แพ้ไหมแพ้ทาง
แพ้ทางไหมเหรอหมายถึงยังไงคะ
ก็แพ้ทางคนแบบเขาเรียกสไตล์แบบอิงฟ้าอย่างเงี้ย
ชอบชอบให้ ชอบให้คนมาแบบ มาแซวมามาเกาะแกะอะไรอย่างเงี้ยมาแบบ
หรอ
เอาจริง
เออนี่
อ๋อ
เรื่องนี้
แต่แต่เขาไม่ค่อยเท่าไหร่เราก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเขินแล้วหลังๆ
พี่ฟ้าเท่หรือว่าเซ็กซี่มากกว่ากันในเรื่อง
เอออยากรู้ฟิล
เขาเท่ทุกเรื่องเลยไม่มีเขาไม่มียังไม่มี่เซ็กซี่สักเรื่องเลยยกเว้น
นี
Lady B ที่จะถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้
โอ้
น่ารักน่า
ย
inner ตาม inner นั่นแหละ
รักนี่แหละแบบชอบ
แว่นมานี่มา
คนใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยแว่นมันนี่มาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองลองอ่ะกล้องจับกล้องจับกล้องจับ
เออเอามานี่มาน่ะเอออะ เฮ้ยหอม
สามสองหนึ่ง action
แว่นมานี่มา
รักนะคะ
อุ้ย ไม่
ปัญหาหลักเวลาที่มีความรักหรือมีแฟนก็มักจะโดนนอกใจหรือโดนบอกเลิกตลอดเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยอ้อนไม่ค่อย
หรอเราไม่บอกหรอ
อืม
เออ
พูดแต่ชอบการชอบเน้นที่การกระทำมากกว่า
โอ้เรามันคูคูทับทับ
ใช่ชอบทำให้เห็นว่ารักมากกว่าแต่ว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะมาแบบรักนะหรือว่าแบบคิดถึงนะอะไรเงี้ย
แล้วไม่ทราบว่าเห็นหรือยังคะ
อ๋อ
ตลอดแล้วงี้เรามีวิธีแก้ยังไงอ่ะ
แก้อะไรไม่ได้ค่ะก็กลายเป็นว่าเราก็
ฮะ
<laughs> เราก็ต้องไปเกาะแกะเขาแทนอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็พูดตรงก็แบบก็อยากให้เกาะแกะมากวนบ้างมาแซวบ้าง
อ๋อเหรอ อ๋อเหมือนเหมือนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนอันนี้เหรอเออคิดไปเองใช่ไหม
ไม่อยากทำอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
คิดไป
มัน
คิดไป
เอง
กลายไม่งั้นมันกลายเป็นว่าเราจะคิดไปเองว่าเอ้ยเขาไม่อยากให้เราไปยุ่งหรือเปล่าว่าเขาไม่เล่นกับเราเลยอะไรอย่าง
เอง อ๋อ หรือหรือ
ก็
งี้มาก
เรา
พยายามให้พูดให้อะไร
ขึ้น
เออ
คิดอะไรหรืออยากทำอะไรอะทำไปเลย
เนาะเนาะ
ก็ถามไปตรงๆว่า
ไม่ต้องเพราะถ้าสมมติว่าอันไหนที่เราไม่โอเคเราจะบอกเอง
เนาะโอ้อย่าไป
อืม
ว่าสมมติว่าแบบเออใช่
คิดเองเออเอง อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการครองเรือนนะคะตบมือให้หน่อยค่ะ
บางทีก็ยังมีเหมือนแบบอย่างอย่างแบบตอนนี้คุยกับใครอยู่วะ
เอ้
เออตอนนี้เป็นยังไงบ้างคนนี้คนนี้
ย มีเช็คมีเช็คมีเช็ค
อะไรวะ
อ่ะคนนี้ผ่านไหมคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะเราเราเหมือนมันต้องมันต้องเริ่มที่จะรู้รู้กันทุกเรื่อง
โอ๊ย อ๋อเหรอ เนาะ
ค่ะ
เพื่อที่มันจะได้สนิทกัน
โอ้ ต้องเปิดใจอ่ะเปิดใจจริงๆ
ถูกต้อง
เหมือนเหมือนสนิทกันถ้าสมมติว่าเราแบบรู้กันแค่เรื่องทำงานอย่างเงี้ยเรา
อ่ะ
อืม
ก็มองว่ามันไม่มีวันสนิทกันได้หรอกมันก็ต้องรู้
ค่ะ แค่ที่ถามนี่เป็นห่วงหรือเพราะว่าห่วงคะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
อื ม
ชาลอตยิ้มเหมือนชนะอีกแล้ว
นิดนึงนะคะขอไม่ใช่ไม่ใช่คนคนที่ไหนนะคะ
คนทุกที่ค่ะ
คนทุกที่
เออ
แต่ว่าไม่ใช่คนใต้แต่ว่าเขาเป็นเขยใต้
ไม่นะ ของของเคยใต้ เคยเคย
ลูกเคยอะ
อ๋อไม่ใช่
เป็นลูก